ผักดองสามรสจะทานเคียงกับอะไรก็อร่อยค่ะ กรอบอร่อยมากๆ ต้องลองนะคะ สูตรนี้ของแม่บ้านนะคะ ดองเพียง 3 วันก็ได้ทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำด้วยกันค่ะ แม่บ้านใช้แตงกวาไทยค่ะ ถ้าเป็นแตงกวาญี่ปุ่นเนื้อเขาก็จะแน่นดีค่ะ แครอทครึ่งหัวใหญ่ค่ะ แม่บ้านหั่นไม่ยาวมากนะคะ พอดีคำ ไชเท้าครึ่งหัวใหญ่เช่นกันค่ะ กระเทียมจีนพริกเขียวแดงตามชอบค่ะ ผักชีลาวเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ น้ำส้มสายชู 200 ml น้ำตาลทราย 200 กรัม เรามาทำน้ำดองกันค่ะ ใช้น้ำสะอาด 200 ml น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ทุกอย่างละลายนะคะ อันนี้เปิดไฟอ่อนนะคะ ชิมให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มครบ3รสนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟแรงนะคะ ให้เขาเดือด เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้น้ำเชื่อมแล้วค่ะ ปิดไฟพักไว้ให้เย็น นำผักที่เราหั่นไว้ใส่โหลแก้วค่ะ โหลแก้วนี่แม่บ้านลวกน้ำแล้วนะคะ เราใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยกระเทียมพริก เพิ่มรสชาติความเผ็ดนะคะ อร่อย แล้วก็ผักชีลาวเพิ่มความหอมค่ะ เทน้ำดองลงไปได้เลยค่ะ กดให้เขาจมนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ทิ้งไว้ 3 วันนะคะ ครบ 3 วันเรียบร้อยนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ ผักดองสามรสจะทานเคียงกับอะไรก็อร่อยค่ะ ไชเท้าของโปรดค่ะ รสชาติดีกรอบอร่อยมากๆ กระเทียมกับพริกก็จะเพิ่มความเผ็ดทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ แตงกวาดองทั้งลูกก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ทานไม่หมดนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ เอาไว้พบกันเมนูหน้าคลิปหน้าค่ะ